คลิปข้อมูลมันเต็มครูก็ล้างไปหมดแล้ว นะคะ ครูก็เลยต้องมานั่งแบ่งปันใหม่ แต่ว่าครูจะไม่พูดอะไรแล้วล่ะ ครูขอนั่งสมาธิก่อนนะ แล้วครูก็จะมาแบ่ง พาอธิษฐานจิตนะคะ เพราะว่าครูใช้เสียงไปเยอะพอสมควรละ แล้วทีนี้ข้อมูลมันเต็ม ครูก็ลบทิ้งไปหมดเลย ฟันเนี่ยที่ยิ้มให้สวยมีสวยๆอยู่แค่นี้แหละค่ะ ที่เหลือข้างในก็แตกก็ยังไม่ได้ไปถอนออกแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้ ครูจะพาทุกคนนั่งสมาธิ ถ้าใครมาติดตามนะ คอร์สเนี้ยที่แบ่งปันเนี่ยให้ฟรี ให้หมดไม่มีกัก วิธีการดึงดูดเงิน จากประสบการณ์ที่ตัวเองทำได้เองทำได้จริง จากการสวดมนต์คาถาพระมหาจักรพรรดิสวดมนต์คาถาต่างๆในสมุดธรรมะ แล้วก็ใส่บาตรทำบุญ หรือไปขอพร ปู่พญานาค หรือแม้กระทั่งกระทั่งทำบุญกับหลวงพ่อพระสังฆจายพระศรีวลีพระอุปคุต ทุกวันนี้เวลาครูทำบุญครูจะแผ่บุญให้เทวดาประจำตัวข้าพเจ้า ที่คอยช่วยเหลือครูครูพินิจนะ ใครที่มาเรียนรู้ให้เราเป็นเหมือน กัลยาณมิตรนะเป็นเพื่อนที่แบบว่า ถ้าสมมติคุณอายุสามสิบแปดขึ้นไป เราจะพูดอาจจะเป็นกูมึงก็ยังได้เลย แต่ถ้าสมมติว่าคุณพี่คุณป้านะคุณน้าคุณอา เป็นรุ่นแม่หนูรุ่นน้า รุ่นยาย รุ่นพี่ไปอีก หนูก็จะเรียกว่าพี่ป้าน้าอานะคะ เพราะหนูอ่ะ เป็นเด็กแบบนี้ <laughs> มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว จริงๆแล้วหนูเป็นคนที่แบบเคารพนับถือผู้ใหญ่อยู่แล้วค่ะนะเป็นพ่อแม่หนูสอน แบบนี้มานะคะ แต่ก็มีเหมือนกันค่ะ เด็กคนนี้ก็เคยนิสัยไม่ดีก็เคยก้าวร้าวเหมือนกันค่ะ ก็เคยแบบ ไม่ชอบใคร มาดูด่าว่าหนูเหมือนกันนะคะ เคยนะนั่งทะเลาะกันกับแฟนจนแบบ จนอยากจะเลิกกัน เพราะว่า แฟนนะไม่เคยเห็น ไม่เคยพอใจในสิ่งที่เราช่วยเขาเลย นะเขาจะด่าเขาจะว่าเราสารพัด นะก็ให้อภัย ก็ก็ดีกันมาได้ถึงถึงทุกวันนี้ค่ะ ก็เพราะสวดมนต์นี่แหละค่ะ นะ เพราะครูไม่เปลี่ยนครูไม่เปลี่ยนแฟนเลยค่ะครูเปลี่ยนตัวเองนะคะ ก็มีเหมือนกัน เมื่อเช้านี้ค่ะ ก็เกือบร้องไห้แล้วนะคะไปส่งลูกค่ะนะคะ ทุกคนเล่าให้ฟังเลย ผู้หญิงเนี่ยค่ะ เป็นเพศที่อ่อนแอมากกว่าผู้ชายนะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายมีแฟนอยู่ ถ้าคุณกำลังทำร้ายจิตใจเขานะ คุณนะต้องสงสารเขานะ เพราะว่าผู้หญิงส่วนมาก ไม่มีใครหรอก ที่แบบอยากให้คุณน่ะ พูดจาไม่ดีกับเขา มีแต่คนอยากให้คุณพูดดีแล้วให้กำลังใจเขา ออดอ้อนเอาใจเขา ถ้าคุณทำกริยามารยาทไม่ดี หรือตีด่าว่าเขาทุบตีร่างกาย บางคนยังทนอ่ะ ก็มี แต่ทีนี้ครูอยากจะให้ทุกคนอ่ะ กลับมารักตัวเองก่อนเหมือนครูเนี่ย สวดมนต์ครูก็สวด ครูเรียนกฎแรงดูดนะ กับแม่ครูลุงครูก็เรียน เพราะครูอยากปลดล็อกตัวเอง ครูตัดสินใจที่จะมาเริ่มต้นขายขนมฝักบัว เพราะว่าครูต้องไปหาหมอ ครูไม่อยากเป็นลูกน้องใคร แต่ครูได้กำไรวันนั้นวันวันครูขายขนมฝักบัวสามวันได้กำไรสองร้อยสองร้อยวันหนึ่งเกือบสี่ร้อยกว่าบาท ครูก็เอาเงินมากินมาใช้มาลงทุน ลงทุนซื้อแป้งมาทำนี่แหละค่ะ